ก็สวัสดีทุกๆคนนะครับ
Hello, everyone.
นะครับ วันนี้นะครับอยากจะพูดในหัวข้อเรื่อง พระเจ้าทรงสัตย์ซื่อนะครับ
Today I want to talk about God is faithful.
พระเจ้าของเราก็เป็นพระเจ้าที่ดีมากๆนะครับ
Our God is such a good God.
พระเจ้าก็มีความดีในหลายๆด้านนะครับ
God has, he's so good in different areas.
อย่างเช่นพระเจ้าก็เต็มไปด้วยความรักนะครับ
He's full of love.
พระเจ้าก็พระเจ้าใจดีมากๆนะครับ
He has such a good heart.
พระเจ้าอ่อนโยนนะครับ
He is humble,
gentle
gentle,
นะครับและพระเจ้าก็ให้อภัยเราตลอดเลยนะครับ
and he's always forgiving us.
ถ้าเราจะพูดถึงความดีของพระเจ้าก็ก็จะใช้เวลาเยอะมากๆนะครับ
If we were to talk about God's goodness, we could stay here forever, go on and on.
แต่วันนี้นะครับเราอยากจะพูดถึงความสัตย์ซื่อของพระเจ้านะครับ
But today we really want to talk about God's faithfulness.
แล้วเราก็อยากจะอ่านพระคัมภีร์อยากจะอ่านพระคำจากหนังสือหนึ่งเทสโลนิกาด้วยกันนะครับ
And we want to read in First Thessalonians today.
เป็นจดหมายที่เปาโลเนี่ยเขียนไปหาคริสเตียนที่เมืองเทสโลนิกานะครับ
And it's a letter to the Thessalonians it, from Paul, that Paul wrote.
คริสเตียนทุกๆคนนะครับที่ที่เมืองนี้ก็เป็นคริสเตียนใหม่นะครับ
And everyone in this um, church are new believers.
นะครับก็ทุกคนเป็นคริสเตียนมายังไม่ถึงหนึ่งปีเลยนะครับ
They were just under a year um, in their faith.
นะครับแล้วก็สิ่งที่สิ่งที่เกิดขึ้นนะครับในในคริสตจักรที่นี่นะครับก็เหมือนกับสิ่งที่เกิดขึ้นในคริสตจักรอื่นๆก็คือผู้เชื่อเนี่ยถูกข่มเหง
So what happened for the Thessalonians is similar to what happened to other Christians in that they experienced persecution.
คนนะครับคนในเมืองนั้นก็ก็ปฏิบัติกับพวกเขาไม่ดีมากๆนะครับ
The people in that area were really treating them, mistreating them.
นะครับเขาเขาก็อาจจะพูดไม่ดีกับคริสเตียนนะครับ
They were speaking um, negatively about them.
นะครับแล้วก็คริสเตียนหลายคนก็ถูกทุบตีนะครับถูกทำร้ายถูกทำร้ายร่างกาย
They were beaten.
นะครับแล้วก็คริสเตียนบางคนก็ถูกจับให้ไปอยู่ในคุกด้วยนะครับถูกขังในคุก
And they were um, escorted to the jail, like put in the jail.
นะครับเเดี๋ยวอ่านข้อพระคำกันนะครับ
Let's read the word together.
พี่น้องทั้งหลาย ท่านปฏิบัติตามคริสตจักรทั้งปวงของพระเจ้าในแคว้นยูเดียซึ่งอยู่ในพระเยซูคริสต์ เพราะว่าท่านทนทุกข์ทรมานจากชนชาติของท่านเองเช่นเดียวกับที่คริสตจักรเหล่านั้นทนทุกข์จากชาวยิว
For you, brothers and sisters, became imitators of God's churches in Judea, which are in Christ Jesus. You suffered from your own people the same things those churches suffered from the Jews.
เอ่อเปาโลก็ก็บอกว่าคริสเตียนในในยูเดียนะครับก็ถูกข่มเหงจากจากคนในแคว้นยูเดีย
So Paul is saying, just like the Christians in Judea, they're being persecuted by their own people.
คริสเตียนที่เมืองเทโซนิกาก็ถูกข่มเหงจากคนในเมืองเทโซนิกาด้วยเหมือนกันนะครับ
And so the Christians in Thessalonica are also being persecuted by the people around them.
ดังนั้นตอนนี้นะครับคริสเตียนที่เมืองเทโซนิกาก็กำลังเจอเรื่องที่ยากมากๆนะครับ
And so the Thessalonians are be, are experiencing really hard situations.
ในตอนจบของจดหมายนะครับเปาโลได้ได้เขียนสิ่งหนึ่งนะครับเพื่อหนุนใจคริสเตียนที่เมืองนี้
And so at the end of the letter, Paul is writing something to encourage them.
นะครับแล้วก็สิ่งที่เปาโลเขียนก็สัมผัสใจผมมากๆนะครับ
And what he wrote really encourages me and touches me.
เอ่อเมื่อเมื่อเมื่อผมเจอสิ่งที่ยากนะครับเมื่ออ่านพระคำข้อนี้ผมก็ได้รับการหนุนใจ
And whenever I'm facing something difficult and I read this, it really encourages my heart.
เปาโลก็เขียนว่าพระองค์ผู้ทรงเรียกท่านนั้นทรงสัตย์ซื่อ
Paul wrote, "The one who calls you is faithful."
นะผมอ่านอีกครั้งนะครับพระองค์ผู้ทรงเรียกท่านนั้นทรงสัตย์ซื่อ
The one who calls you is faithful.
ผมก็เชื่อว่าพระคำที่เราอ่านนะครับจะหนุนใจคริสเตียนที่เมืองเทโซนิกามากๆ
I believe that this, these words from Paul really encouraged the Thessalonians.
เพราะว่าเขากำลังเจอเรื่องที่ที่ยากมากๆนะครับในชีวิต
They were experiencing such hardship in their life.
ดังนั้นนะครับการที่เขารู้ว่าพระเจ้าเป็นพระเจ้าที่สัตย์ซื่อเนี่ยจะหนุนใจเขามากๆ
And so for them to know and remember that God is faithful, that would just really encourage them.
แล้วและและสิ่งนี้นะครับก็จะเป็นสิ่งที่เราจะคุยกันในวันนี้นะครับคือเราจะคุยกันเรื่องความสัตย์ซื่อของพระเจ้า
And so that's really what we want to focus and talk about today is God's faithfulness.
จากข้อที่เราอ่านนะครับเราจะเห็นสองสิ่งเกี่ยวกับพระเจ้านะครับ
And so in the this scripture, we can see two things about God.
อันแรกนะครับคือสิ่งที่พระเจ้าทำนะครับ
The first thing is what God does.
อันส่วนสิ่งที่สองนะครับพระเจ้าเป็นยังไงนะครับ
And the second is who God is.
นะครับสิ่งแรกพระเจ้าทำอะไรนะครับสิ่งที่สองพระเจ้าเป็นยังไง
The first, um, what God, what he does, and the second is who God is.
นะครับสิ่งที่พระเจ้าทำก็คือว่าพระเจ้าได้เรียกผู้เชื่อนะครับในเมืองเทสโลนิกาเนี่ยให้ให้ติดตามพระเจ้า
The first is that God called the Thessalonians to follow after him.
แล้วก็สิ่งที่สองนะครับพระเจ้าสัตย์ซื่อนะครับ
And the second is God's faithfulness.
สำหรับคริสเตียนที่เมืองเทสโลนิกานะครับก่อนที่เขาจะมาเชื่อพระเยซูเนี่ยเขาก็ดำเนินชีวิตในในแบบที่แตกต่างออกไปนะครับ
So for the Thessalonians, um, before they became Christians, they lived in a different, they had different lifestyles.
นะครับเอ่อเขาไม่ได้เชื่อพระเยซูนะครับ
They didn't believe in God.
เขาไม่ได้มาพบกันที่คริสตจักร
They didn't go to church.
เอ่อเขาไม่ได้อธิษฐานนะครับเขาไม่ได้นมัสการพระเจ้า
They didn't pray or worship God.
เอ่อเขาก็ดำเนินชีวิตที่เต็มไปด้วยความบาป
They lived a sinful lifestyle.
นะครับอาจจะดื่มเหล้านะครับทำบาปเรื่องเพศ
They had, maybe they were drink, drunkards, maybe they had sexual sins.
แล้วก็หลังจากนั้นนะครับเขาก็มาเชื่อพระเยซู
And then after that, they became, they believed in Jesus. They put their faith in Jesus.
พระเจ้าก็เรียกพวกเขาเนี่ยให้ติดตามพระเจ้า
And God called them to follow after him.
ฮัลโหล test test โอเคเมื่อเมื่อพระเจ้าเมื่อเขามาเชื่อพระเยซูพระเจ้าก็เรียกเขาให้ติดตามพระเจ้านะครับ
So when they put their faith in Christ, they started to, or
พระเจ้าก็เรียกให้เขาเดินตามพระเจ้า
God called them to follow after him.
แล้วเขาก็เริ่มที่จะดำเนินชีวิตแบบคริสเตียนนะครับ
And so then they started to live out the Christian lifestyle.
นะครับเขาก็มาเจอกันที่คริสตจักร
They'll come to church.
เขาก็อธิษฐานนะครับแล้วก็นมัสการด้วยกัน
They'll pray and worship together as a body.
แต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือมันมัน
Do you want this one?
แต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือคนในเมืองนั้นก็ก็ไม่ชอบพวกเขานะครับ
And so what happened was the people around them started to not like them.
แล้วก็เขาก็ถูกข่มถูกข่มเหงโดยคนในเมืองนั้น
And so they became persecuted by these people.
เออพระเจ้าไม่เคยสัญญากับเรานะครับว่าถ้าเราเดินตามพระเจ้าชีวิตจะง่าย
And God never um, gave them a promise that following him would be easy.
นะครับเอ่อ ความยากลำบากเนี่ยเป็นความยากลำบากเกิดขึ้นได้นะครับเมื่อเราเนี่ยเดินตามพระเจ้า
And so we can see that these hardships can happen when we follow after God.
เอ่อบางครั้งนะครับความยากลำบากก็เกิดขึ้นเพราะว่าเราเดินตามพระเจ้า
And sometimes we can see that hardship happens when we follow after Christ.
แต่บางครั้งนะครับความลำบากก็เกิดขึ้นเพราะเพราะเป็นเรื่องปกติของชีวิตนะครับ
And sometimes hardship comes about just as a part of our life.
อย่างเช่นความเจ็บป่วยนะครับ
Um, for example, like disease or illness.
เอ่อเราจะเดินตามพระเจ้าหรือเราจะไม่เดินตามพระเจ้าเราก็ป่วยนะครับ
Whether we choose to follow after Christ or not, we might have sickness.
สำหรับคริสเตียนที่เมืองเทสโลนิกานะครับเขาถูกข่มเหงเพราะว่าเขาเนี่ยเดินตามพระเจ้า
And for the church in Thessalonica, they experienced persecution because of their decision to follow as- after Jesus.
อ่าอ่านพระคัมภีร์กันอีกหนึ่งข้อนะครับเมื่อไหร่ที่เราอธิษฐานต่อพระเจ้าผู้เป็นพระบิดาของเราพวกเราก็นึกถึงงานของท่านอันเกิดจากความเชื่อแรงงานอันเกิดจากความรักและความหวังอันมั่นคงในพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าของเรา
Let's read the scripture. We remember before our God and Father your work produced by faith, your labor prompted by love, and your endurance inspired by hope in our Lord Jesus Christ.
ผมก็ไฮไลท์นะครับคำว่าความเชื่อแล้วก็ความรักนะครับ
I highlighted the words faith and love.
คริสเตียนนะครับที่เมืองนี้เนี่ยเขาเขาเดินตามพระเยซูเพราะว่าเขามีความเชื่อและก็มีความรักต่อพระเยซูนะครับ
And so we can see that the Thessalonians, they followed after Jesus because of their love and their faith.
เขารับใช้พระเยซูก็เพราะว่าเขาเชื่อในพระองค์แล้วเขาก็รักพระองค์
They believed in Jesus and they lived out this faith and love.
นะครับเอ่อเพราะเหตุนี้นะครับเขาก็คนในเมืองก็เลยเกลียดเขานะครับ
And because of this, the people around them hated them.
เขาก็เลยถูกข่มเหงนะครับ
And they were persecuted.
เอ่อผมก็อยากจะเปรียบเทียบนะครับชีวิตของคริสเตียนที่เมืองเทสโลนิกานะครับกับชีวิตของพวกเราในวันนี้
And I want to compare the lives of the Thessalonians to our life.
ก่อนที่เราจะมาเป็นคริสเตียนนะครับเราก็มีชีวิตที่แตกต่างออกไป
Before I was a Christian, I had a different lifestyle.
นะครับเอออย่างผมเองนะครับผมก็ทำหลายๆสิ่งที่ที่ตอนนี้ผมไม่ได้ทำนะครับ
And before, I did a lot of things that right now I don't do.
เอ่อผมก็ทำหลายสิ่งที่ไม่ดีซึ่งตอนนี้ไม่ได้ทำนะครับ
And I did a lot of things that weren't good that right now I don't do.
เอ่อผมไม่ได้มาคริสเอ่อเมื่อก่อนนะครับผมก็ไม่ได้มาคริสตจักรนะครับ
Before, I didn't come to church.
เอ่อผมก็ไม่ได้อธิษฐานนะครับ
I didn't pray.
ไม่ได้อ่านพระคัมภีร์
I didn't read the word.
ก็มีชีวิตที่แตกต่างออกไป
I had a different lifestyle.
อ่านะครับแล้วก็เมื่อเมื่อเรานะครับมารู้จักพระเจ้านะครับพระเจ้าก็เรียกเราทุกคนให้เดินตามพระองค์
And when we come to know Christ, God calls us to follow after him.
เราก็เริ่มที่จะมีชีวิตแบบคริสเตียน
And we start to have, um, to live out this faith and be a Christian.
นะครับเออเราก็มาคริสตจักรนะครับเรามาเจอที่คริสตจักร
We come together as a church.
เราอธิษฐานนะครับเรานมัสการพระเจ้า
We pray, we worship.
แล้วเราก็ทำในสิ่งที่พระเจ้าเนี่ยเรียกให้เราทำ
And we do what God calls us to do.
อ่าอย่างเช่นนะครับถ้าถ้าเราได้ยินว่าพระเจ้าเรียกเราให้เรียนอะไรนะครับเราก็เรียนสิ่งนั้นนะครับ
For example, if God calls us to study a certain subject, we will study that.
นะครับหรือถ้าพระเจ้านะครับนำเราให้ทำงานอะไรเราก็ทำงานนั้นนะครับ
And if God calls us to a certain job, we'll do that job.
หรือถ้าพระเจ้าบอกเราให้ย้ายไปอยู่ที่ไหนเราก็ย้ายไปนะครับ
And if God calls us to move somewhere, we will choose to move there.
แล้วและหลายๆครั้งนะครับหลายๆครั้งเมื่อเราทำตามพระเจ้านะครับสิ่งยากๆก็เกิดขึ้นกับเรา
And a lot of times when we decide to follow after Christ, difficult things happen.
เอ่อแล้วสำหรับบางคนนะครับการติดตามพระเจ้าเนี่ยทำให้ความสัมพันธ์กับครอบครัวก็ยากขึ้น
For some people, um, difficulties happen when we become believers with our family.
เอ่อบางคนนะครับการติดตามพระเจ้าทำให้เรื่องการเงินก็ยากขึ้น
For some people, as we follow Christ, finances become an issue.
เอ่อสำหรับบางคนนะครับชีวิตก็ก็มีความเครียดมากขึ้นเพราะติดตามพระเจ้านะครับ
And for some, we experience a, more stress because of following after Christ.
เอ่ออย่างเปิ้ลนะครับภรรยาของผมเอ่อเมื่อทำตามพระเจ้าด้วยการมาเรียนปริญญาเอกนะครับชีวิตก็เครียดมากขึ้น
And for Piapple, for Piapple, she, um, she felt like God called her to study her doctorate. Did I touch that?
หรือว่าเราใช้นี่ไหมอ๋อคิดว่าฐานหมดโอเค
Thank you. So, um, for Piapple, she's studying her doctorate. She felt like God called her to do that. And because of that, her life has become more stressful.
เอ่อหลายๆครั้งนะครับสิ่งที่สิ่งที่ยากๆเกิดขึ้นกับเราเพราะเราติดตามพระเจ้านะครับ
A lot of times, um, hardship comes because we choose to follow Christ.
แต่แต่แต่บางครั้งนะครับสิ่งยากๆก็เกิดขึ้นแม้ว่าเพราะเพราะมันเกิดขึ้นนะครับเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต
And sometimes hardship comes just because of life outside of our faith.
นะครับอย่างเช่นความเจ็บป่วยนะครับหรืออุบัติเหตุนะครับ
For example, sickness or accidents.
นะครับแต่ถึงอย่างไรก็ตามนะครับพระเจ้าก็เป็นพระเจ้าที่สัตย์ซื่อต่อเราเสมอนะครับ
But whatever it is, God is faithful.
เอ่อเมื่อเราติดตามพระเจ้าพระเจ้าเป็นพระเจ้าที่สัตย์ซื่อนะครับ
When we follow after Christ, He is faithful to us.
พระเจ้าจะอยู่กับเรานะครับ
He's with us.
พระเจ้าจะช่วยเรา
He's gonna help us.
พระเจ้าจะดูแลเรา
He's gonna watch over us.
นะครับพระเจ้าจะดูแลความจำเป็นของเรา
He's gonna look after our needs.
แล้วพระเจ้าก็จะอวยพรเราด้วยสิ่งที่ดีๆต่างๆมากมาย
And He's gonna bless us so much.
แล้วพระเจ้าจะไม่ทิ้งเราไปนะครับเมื่อเราเจอเรื่องที่ยากๆ
And He's not gonna forsake us as we experience, the, experience these hardships.
เพราะว่าพระเจ้าสัตย์ซื่อต่อเรานะครับ
Because He's faithful to us.
พระเจ้าจะไม่ทิ้งเราไปเมื่อเราเจอเรื่องที่ยากๆนะครับ
He's not gonna forsake us.
ยี่สิบห้าปีที่แล้วนะครับพระเจ้าก็เรียกผมให้มาทำงานพันธกิจนะครับ
twenty-five years ago, God called me into ministry.
แล้วแล้วผมก็รู้ว่าพระเจ้าก็เรียกผมเนี่ยให้ทำงานพันธกิจไปทั้งชีวิตนะครับ
And I know that that calling is for my whole life.
เอ่อหลายๆครั้งผมหลายๆครั้งผมก็รู้สึกกลัวนะครับ
And sometimes I'm afraid.
ก็ก็ก็กลัวว่าเมื่อแก่แล้วเนี่ยจะมีเงินเพียงพอไหมในการดูแลตัวเอง
One of my fears is when I'm older, will I have enough money to support us?
แต่เมื่ออ่านพระคำข้อนี้ก็ได้รับการหนุนใจนะครับ
But when I read this verse, I feel encouraged.
พระเจ้าจะสัตย์ซื่อต่อผม
God is gonna be faithful to me.
ดังนั้นพระเจ้าจะไม่ทิ้งผมไปนะครับเมื่อผมแก่แล้วก็ทำงานไม่ได้
And God's not gonna forsake me when I'm old and I can't work.
เอ่อมีอีกเรื่องหนึ่งนะครับเป็นเรื่องที่เรารู้จักกันดีนะครับเป็นเรื่องจากพระคัมภีร์
Um, there's another example that we all know well.
นะครับเป็นเรื่องของอับราฮัมนะครับ
It's the story of Abraham.
พระเจ้าก็พระเจ้าก็เรียกอับราฮัมนะครับ
God called Abraham
ให้ย้ายจากเมืองที่เขาอยู่เนี่ยไปอยู่อีกเมืองหนึ่ง
to move from where he was from to, to another place.
และและเมื่ออับราฮัมนะครับเดินทางมาถึงประเทศอียิปต์
And when Abraham traveled and, um, got to Egypt,
นะครับอับราฮัมก็อับราฮัมก็รู้สึกกลัวนะครับ
he felt afraid
เพราะว่าภรรยาของอับราฮัมเนี่ยสวยมาก
because his wife was beautiful.
แล้วอับราฮัมก็กลัวว่าคนเนี่ยจะมาฆ่าอับราฮัมแล้วก็เอาภรรยาของอับราฮัมไปจากเขา
He was afraid that the people around him would kill him and take his wife away.
เอ่อ อยากจะให้นึกถึงอับราฮัมนะครับก็คือตอนนี้เนี่ยเขากลัวมาก
So I want you to just really think of Abraham and his fear. It's a, he's so afraid.
เออจริงๆแล้วนะครับจริงๆแล้วถ้าอับราฮัมไม่ไม่ย้ายจากเมืองที่เขาอยู่นะครับมาอยู่อีกเมืองหนึ่งอับราฮัมก็ไม่ต้องเจอกับความหวาดกลัว
And just think, like, if he had stayed in his home, he would not have experienced this fear.
เพราะว่าถ้าอับราฮัมอยู่ในเมืองของเขานะครับทุกคนรู้จักเขา
Because if he had stayed at home, everyone knows him.
เขาก็เป็นคนที่รวยนะครับมีเงินเยอะ
He had a lot of money.
ทุกคนรู้จักเขาทุกคนรู้จักภรรยาของเขา
Everyone knows him. Everyone knows his wife.
ทุกคนก็ทุกคนในเมืองก็ให้ความเคารพเขา
Everyone honors him and respects him.
ดังนั้นเขาไม่ต้องกลัวอะไรนะครับ
He doesn't need to be afraid in his own town.
แต่เมื่อเขาเดินตามพระเจ้าแล้วก็ย้ายไปอยู่ที่อื่น
But when he followed after Christ or followed after God and moved to a new place,
เขาไม่รู้จักใครนะครับ
he didn't know anyone.
ไม่มีใครรู้จักเขา
Nobody knows him.
ไม่มีใครที่เคารพเขา
Nobody respects him.
ตอนนี้เขาก็กลัวมากนะครับ
So right now he's so afraid.
เอ่ออับราฮัมก็ไม่ต้องเจอกับความกลัวนี้นะครับถ้าเขาไม่เดินตามพระเจ้า
He wouldn't have faced this fear if he hadn't followed after God.
แต่เราขอบคุณพระเจ้านะครับที่อับราฮัมตัดสินใจที่จะติดตามพระเจ้า
But we're so grateful that Abraham followed after Christ, after God's command to him.
เออเพราะว่าอับราฮัมกลัวนะครับก็เลยบอกทุกคนว่าภรรยาเนี่ยเป็นน้องสาว
And so because of this fear, he told everyone that Sarah was his sister.
อ่านะครับใช่ครับแล้วก็ฟาโรห์นะครับกษัตริย์ของอียิปต์ก็เลยนำภรรยาของเขาเนี่ยไปไว้ที่วังของฟาโรห์
And so Pharaoh takes his wife and brings it her to his palace.
อ่าเพื่อจะเพื่อจะอ่าให้ให้นางเนี่ยนะครับเพื่อจะให้ซาราเนี่ยเป็นภรรยาของฟาโรห์
So that Sarah could be the wife of Pharaoh.
แต่พระเจ้าได้สำแดงความสัตย์ซื่อต่ออับราฮัมนะครับ
But God showed his faithfulness to Abraham.
อ่านพระคำด้วยกันนะครับ
Let's read the word together.
แต่พระผู้เป็นเจ้าให้ฟาโรห์และคนในวังมีความทุกข์คือประสบภัยพิบัติร้ายแรงเหตุเพราะนางซารายภรรยาของอับรามแล้วฟาโรห์ก็เรียกอับรามมาหาแล้วกล่าวว่าเจ้าทำอะไรกับเราทำไมเจ้าจึงไม่บอกว่านางเป็นภรรยาของเจ้า
But the Lord afflicted Pharaoh and his house with great plagues because of Sarai, Abram's wife. So Pharaoh called Abraham and said, "What is this you have done to me? Why did you not tell me that she was your wife?"
เอ่อเราเห็นความสัตย์ซื่อของพระเจ้านะครับในการปกป้องอ่าภรรยาของอับราฮัม
And so we can see God's faithfulness because of his protection over Sarai.
เอ่อพระเจ้าก็ทำให้สิ่งที่ที่ร้ายๆมากมายนะครับเกิดขึ้นกับฟาโรห์แล้วก็ครอบครัวของฟาโรห์ด้วย
God allowed a lot of bad things to happen to Pharaoh's family and his house.
อ่านะครับและพระเจ้าก็ทำให้ฟาโรห์รู้ด้วยว่าอ่าผู้หญิงคนนี้เป็นภรรยาของอับราฮัม
And God made it very clear to Pharaoh that this lady was Abram's wife.
ในที่สุดฟาโรห์ก็ต้องยอมปล่อยนางยอมปล่อยผู้หญิงคนนี้ไปนะครับ
And so in the end, Pharaoh let um, this woman back to Abraham.
เอ่อสิ่งสิ่งที่ยากลำบากนะครับจะเกิดขึ้นในชีวิตเรานะครับเรื่อยๆนะครับ
So there's gonna be a lot of hard things that happen in our life.
บางครั้งเกิดขึ้นเพราะเราติดตามพระเจ้า
Sometimes it's because we're following after God.
บางครั้งก็เกิดขึ้นเพราะมันเกิดขึ้นนะครับ
And sometimes it just happens because it happens. It's because of life.
แต่พระเจ้าเป็นพระเจ้าที่สัตย์ซื่อนะครับ
But God, He is faithful.
พระเจ้าจะดูแลเรานะครับ
God's gonna watch over us.
พระเจ้าจะช่วยเรา
He's gonna help us.
อยากจะให้เราใช้เวลาสักสักสองนาทีนะครับลองลองคิดถึงสิ่งที่เรากังวลหรือสิ่งที่เรากลัวนะครับ
And I would like us to take two minutes to reflect on what we're worried about and what we're afraid of.
ในตอนนี้นะครับอะไรเป็นสิ่งที่ที่ยากๆสำหรับเรา
Right now, what is really hard for us?
อะไรเป็นสิ่งที่เรากลัว
What is, what are things that we're afraid of?
อะไรเป็นสิ่งที่เรากังวล
What are things that we're worried about?
เราอยากจะให้เราเนี่ยบอกตัวเองถึงความจริงที่อยู่บนสไลด์นะครับ
And I want us to tell ourselves the truth, um, that we can see on the slide.
พระเจ้าผู้ทรงเรียกฉันนั้นทรงสัตย์ซื่อ
The God who calls me is faithful.
นะครับพระเจ้าผู้ทรงเรียกฉันทรงสัตย์ซื่อ
God who calls me is faithful.
ให้เราอธิษฐานด้วยกันนะครับ
Let's pray together.
เราขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าเป็นพระเจ้าที่สัตย์ซื่อ
And let's thank God for his faithfulness.
เรารู้ว่าพระเจ้าจะไม่ทิ้งเราไปเมื่อเราเจอเรื่องที่ยาก
We know that he's not gonna forsake us when we experience hard things.
เรารู้ว่าพระเจ้าจะช่วยเรา
We know he's gonna help us.
เรารู้ว่าเราจะผ่านไปได้
We know we are gonna overcome it.
เราขอบคุณสำหรับความสัตย์ซื่อของพระเจ้า
And thank you for, God, we thank you for your faithfulness.
เราขอบคุณพระองค์ในนามพระเยซูคริสต์
And we thank you, um, thank you in Jesus' name.
เอเมน
Amen.
Good job, Rachel.
Thank you.
Well done.